พี่น้อง ที่เคารพทุกท่านครับ ก็วันนี้ถือว่า มีแกนนำมา ไม่มากนัก เพราะว่าส่วนใหญ่เดินทางไปเตรียมงาน ที่ภาคเหนือนะครับก็ไปหลายท่านนะครับไปเตรียมงานซึ่งก็ประสานงานล่าสุด งานที่เราจะมีการเคลื่อนพลวันพรุ่งนี้ ก็มีความพร้อมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็ พี่น้องทางภาคเหนือสิบเจ็ดจังหวัด กับคณะทำงานจากนปชนะครับก็ได้สรุปงานกันชัดเจนแล้วว่าพรุ่งนี้จะมีการเคลื่อนพลตั้งแต่ เที่ยงตรงนะครับ จาก จังหวัดลำปางอย่างแน่นอนนะครับ ก็ประเมินคนคงจะหลายหมื่นนะครับเพราะว่าแจ้งความจำนงมาร่วมขบวนแรลลี่นะครับจำนวนหลายหมื่นทีเดียวนะครับหลายพันคันนะครับคงค่ำๆคงจะได้เห็นยอดที่แท้จริงว่า จะขนาดไหนอย่างไรนะครับ ซึ่งจุดเริ่มที่จะมีการเคลื่อนพลนะครับนปชลั่นกองรบเคลื่อนพลคนประชาธิปไตย ที่ภาคเหนือนะครับ ซึ่งเราค่อนข้างมีการเตรียมการอย่างดีเราจะเริ่ม เก้านาฬิกานะครับตรงนะครับ จนถึงสิบสามเนี่ยก็จะมีการจัดขบวนกันให้เรียบร้อย ขบวนก็จะเริ่มหัวที่ ป้อม สถานีตำรวจห้างฉัตร อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง หัวขบวนจังหวัดแรกนะครับจะมีขบวน แรกก็คือจังหวัดลำปาง นำเพื่อนเลยนะครับ ขบวนที่สองจังหวัดตากขบวนที่สามจังหวัดสุโขทัยขบวนที่สี่จังหวัดน่านขบวนที่ห้า แพร่ขบวนที่หกอุตรดิตถ์ขบวนที่เจ็ดจังหวัดนครสวรรค์ ขบวนที่แปดอุทัยธานีขบวนที่เก้าจังหวัดพิษณุโลกขบวนที่สิบจังหวัดพิจิตรขบวนที่สิบเอ็ดจังหวัดกำแพงเพชร ขบวนที่สิบสองจังหวัดเพชรบูรณ์ แล้วอีกห้าจังหวัดนะครับก็จะมี ลำพูนเชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาเชียงใหม่เชียงใหม่ก็จะไหลรวมกันไปรอ อยู่ที่ เวทีการ อภิปรายนะครับคือเวทีศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับรวมทั้งหมดก็จะมีสิบ สิบเจ็ดจังหวัดในภาคเหนือก้อนใหญ่มาก แล้วปรากฏว่าแต่ละภาคก็โทรเข้ามา หาผมนะครับหาผอ.นิสิตบอกว่า จะร่วมมาเลยนะครับมาจังหวัดหลายจังหวัดอีสานก็มาครับบางส่วนก็แจ้งผมมาว่าจะมานะครับอีสานตะวันออกตะวันตกภาคใต้นะครับขอบคุณพี่น้องภาคใต้อีสานก็มาคราวนี้เหนือจะขึ้นมาเยอะนะครับทางภาคเหนือนะครับก็ขอบคุณและพี่น้องกรุงเทพมหานครก็ก็เชิญนะครับไปร่วมขบวนนะครับ ประมาณ สิบสามนาฬิกานะครับ ประธานนปชก็กล่าวเปิดงานลั่นกลองชัยมงคลนะครับอาจารย์ธิดาก็จะเปิดนะครับเปิดเคลื่อนพลนะครับหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนพล นะครับแรลลี่ไปตามซุปถนนซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ ลำลำปางลำพูนเชียงใหม่ถนนขนาดใหญ่เพราะว่าเราคงจะเคลื่อนอยู่ช่องเดียวจราจรอีกจราจรช่องหนึ่งก็ให้พี่น้องเดินนะครับสัญจรไปมาสะดวกนะครับ ไปถึงอำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูนชาวอำเภอแม่ทาก็จะให้การต้อนรับนะครับ ยาวเหยียด ไปตามหมู่บ้านตำบลอำเภอนะครับก็จะมีขบวนพี่น้องตลอดเส้นทางเลยครับตลอดเส้นทางขบวนคงไม่เคลื่อนเร็วเพราะระยะทางของจากลำปางถึงลำพูนนี่ เก้าสิบกิโล ลำพูนไปถึงเชียงใหม่ก็สี่สิบกิโลคราวนี้หนึ่งร้อยสามสิบกิโลไม่ไกลครับก็ไปสบายๆ เมื่อไปถึง แยกวัดดอยติ ชาวลำพูนก็จะมีขบวนฟ้อนรำ เหนือชาวเหนือนะครับให้การต้อนรับจะมีกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงคนรักประชาธิปไตยชาวลำพูนนะครับจะมารอต้อนรับ หลังจากนั้นแกนนำก็จะเข้าไปคารวะรูปปั้นครูบาศรีวิชัย ซึ่งเป็น ต้นบุญนักบุญแห่งล้านนา ซึ่ง ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกปีมาแล้วนะครับ ซึ่งคืนพรุ่งนี้ผมก็จะอภิปรายเรื่องประวัติท่านครูบาศรีวิชัยว่ามีความเป็นมาอย่างไรเพราะท่านเป็นนักบุญแห่งชาวล้านนาที่พี่น้องทางภาคเหนือให้ความเคารพสักการะ อย่างมาก ท่านครูบาศรีวิชัยนี่เป็นคนที่นำศรัทธาพี่น้องประชาชนสร้างทางขึ้น ดอยสุเทพนะครับ ดอยสุเทพนะครับซึ่งใช้เวลาก่อสร้างห้าเดือนกับยี่สิบสองวันโดยไม่ใช้งบประมาณของราชการแต่อย่างใด เป็นเกิดจากศรัทธาของประชาชนที่มีต่อครูบาศรีวิชัยนะครับและนอกจากนั้นท่านครูบาศรีวิชัยยังเป็น นักบุญแห่งล้านนาที่บูรณะปฏิสังขรณ์โบราณสถาน และวัดทางภาคเหนือนี่ร้อยประมาณร้อยแปดวัดและโบราณสถานเยอะมากนะครับซึ่งท่านฟื้นฟูดูแลนะครับ จนในที่สุดขณะนี้ก็เป็นที่เคารพสักการะและบูชากราบไหว้ของชาวล้านนาเป็นหนึ่งเดียวของพระเดชพระคุณท่านที่พี่น้องชาวล้านนายังอยู่ในดวงใจนะครับวันนั้นเราก็จะมีโอกาสไป คารวะไปกราบท่านนะครับที่ ลำพูนนะครับเป็นทางประตูเข้านะครับใหญ่มากนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเคลื่อนจากลำพูนผ่านไปที่ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เข้าอำเภอเมืองไปรวมกันที่ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบนะครับ ตรงนั้นก็คาดว่าจะหลายหมื่นคน ซึ่งเราจะ ดำเนินการแสดงพลังเพียงคืนเดียวนะครับเพื่อไม่เป็นภาระกับพี่น้องเหน็ดเหนื่อยกันมากนะครับเพราะว่าชาวอีสานตอนนั้นหนักเลยสองวันนะครับกรอบกันหมด ขณะนี้แกนนำหลายคนก็ป่วยกันงอมแงมนะครับเพราะว่า <laughs> นะครับเคลื่อนขบวนกันสองร้อยแปดสิบกิโลนะครับพี่น้องหลายคนก็ป่วย นี่ก็ปรากฏว่าหมอเหวงเป็นหมอแท้ๆก็ยังป่วยอยู่ลุกไม่ขึ้นคลานรอบบ้านเลยนะครับ ไปไม่ได้แล้วนะครับ นะครับ ขณะนี้หมอเหวงก็ยังคลานรอบห้องอยู่นะครับไปไม่อยากไปมากนะครับหนักเลยนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องนะครับไป ร่วมนะครับร่วมกันนะครับมากๆนะครับเพื่อแสดงพลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ขอนัดแนะนะครับพี่น้อง จังหวัดต่างๆอำเภอต่างๆไปจุดรวมจุดต่างๆเพื่อที่จะ ตรวจสอบการเคลื่อนขบวนกันให้เป็นมีความชัดเจนยิ่งขึ้น จุดที่หนึ่งนะครับ จังหวัด จังหวัดลำปางนะครับให้ไปรวมกันอยู่ที่หน้าป้อมตำรวจสภอนะครับอำเภอหางฉัตรนะครับจังหวัดลำปางทั้งจังหวัดเลยนะครับ ที่หน้าสภ ห้างฉัตรนะครับ จุดที่สองจังหวัดลำพูนนะครับทั้งหมด ให้ไปรวมกันที่รูปปั้นครูบาศรีวิชัย ลำพูนนะครับ จุดที่สาม จังหวัดพะเยา อำเภอดอยสะเก็ดเชียงใหม่ให้ไปรวมกันหน้าโรงพยาบาลดอยสะเก็ดเชียงใหม่ เป็นจุดๆนะครับเพื่อเคลื่อนพลเข้ามานะครับ จุดที่สี่ อำเภอจอมทองอำเภอฮอดอำเภอดอยเต่าอำเภออมก่อยอำเภอแม่แจ่มอำเภอแม่เสลียงและ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนไปรวมกันที่หน้าที่ว่าการอำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะครับก้อนนี้นะครับก้อนที่สี่นะครับ ก้อนที่ห้า อำเภอสันป่าตองอำเภอดอยหล่ออำเภอแม่วางให้ไปรวมกันที่วัดบ่อน้ำหลวง ริมคลองชลประทานอำเภอสันป่าตองเป็นก้อนหนึ่งนะครับเป็นก้อนที่ที่ห้านะครับแล้วก้อนที่หกกลุ่มที่หกนะครับ ก็จะมีอำเภอเมืองเชียงใหม่ อำเภอสารภี อำเภอสันกำแพง อำเภอแม่ออนอำเภอแม่ริมอำเภอสันทราย อำเภอสะเมิง อำเภอแม่แตงอำเภอฝางอำเภอแม่อาย อำเภอชัยปราการอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าว อำเภอเวียงแหงเวียงแหง อำเภอปลาย และขุนยวมจากแม่ฮ่องสอนนะครับให้ไปรวมกันที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติด้านหลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เป็นก้อนที่หกนะครับก็จะมีหกก้อนนะครับไหลเข้ามาที่ ศูนย์ประชุมนะครับ ศูนย์ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินะครับเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ก็แจ้งให้พี่น้องได้ทราบคร่าวๆ พี่น้องที่เคารพครับ ก็ผมมีประเด็นเพิ่มเติมนิดเดียวนะครับ เพิ่มเติมนิดเดียวเพราะว่า ถ้าเราประเมินนะครับ ประเมินสถานการณ์การต่อสู้จนนาทีนี้ ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่าย อนุรักษ์นิยมนะครับ อนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายเผด็จการสุดขั้วของสังคมไทยขณะนี้ ถ้าประเมินด้านแนวรบด้านการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยนะครับขณะนี้ทางสุเทพและก็กลุ่มกลุ่มอำมาตย์ต่างๆแพ้หมดรูปเลยเขาไม่สามารถที่หยิบหยิบยกแนวคิดเขานะครับอธิบายเรื่องประชาธิปไตยได้ เพราะฉะนั้นแนวคิดนี้จึงได้รับการขานรับจากพี่น้องประชาชน จากสังคมไทยมากขึ้นมากขึ้น ในขณะที่คนที่เคยสนับสนุนขบวนการของพรรคประชาธิปัตย์ม็อบเหล่านี้นะครับก็น้อยลงน้อยลงทีเพราะแนวคิดนั้นเริ่มสว่างแล้วว่า สังคมไทยต้องการประชาธิปไตยแม้แต่การเลือกตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดก็มีคนแสดงเจตจำนงหกสิบเก้าจังหวัด มาเลือกตั้ง นี่เห็นชัดเจนว่ามีไม่กี่จังหวัดที่ขัดขวางการเลือกตั้ง ถือว่าเป็นคนส่วนน้อย อาจจะเรียกได้ว่า เผด็จการทรราชเสียงส่วนน้อย เผด็จการทรราชเสียงส่วนน้อยกำลังคัดค้านเสียงส่วนใหญ่ นะครับ ซึ่งมันปรากฏเกิดขึ้นในสังคมไทย บ่อยครั้ง นะครับ แนวรบด้านที่สองคือแนวรบต่างประเทศซึ่งอาจารย์จรัญได้อธิบายไปแล้วว่าแนวรบต่างประเทศเขาไม่มีวันเข้าใจว่าม็อบของสุเทพกับพรรคประชาธิปัตย์กับกลุ่มอำมาตย์ไปขัดขวางการเลือกตั้งเขารับไม่ได้ ซึ่งไม่ใช่แนวทางประชาธิปไตย แนวรบต่างประเทศถึงแม้ว่ากลุ่มม็อบจะมีการอธิบายความให้คนเดินสายทั่วโลกเพื่ออธิบายม็อบแนวทางของม็อบการเคลื่อนไหวม็อบแต่เขาไม่เข้าใจและมีมีวันเข้าใจเพราะแนวทางดังกล่าวเป็นแนวทางเผด็จการ ล้มระบอบประชาธิปไตยแนวรบนี้เขาก็เดินไม่ได้ครับถือว่าต่างประเทศนั้นมีส่วนช่วย นะครับอย่างมากในการที่การต่อสู้ทางการเมืองเทศนั้น เราก็เริ่มที่จะมีชัยชนะมากขึ้น แนวรบด้านที่สาม แนวรบด้านประชาชน ซึ่งถ้าเรา ได้อธิบายความหลายอย่าง ประชาชนส่วนใหญ่ก็คือประชาชนที่รักบ้านรักเมืองและเป็นประชาชนที่ต้องการ ความเป็นเอกภาพของประเทศไม่ต้องการแยกประเทศต้องการประชาธิปไตยแนวรบของประชาชนนั้นกลุ่มนั้นนะครับไม่มีวันชนะอย่างแน่นอนนะครับถึงต่อสู้ไปก็ไม่มีวันชนะนะครับ แล้วก็แนวรบด้านที่สี่นะครับ เป็นแนวรบที่เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนั่นคือแนวรบเขาเหลือแนวรบเดียวอันหนึ่งก็คือแนวรบองค์กรอิสระ ตุลาการ ศาลพวกต่างๆนะครับเขาเหลือแนวรบนี้เป็นแนวรบที่เป็นกากเด่นของเผด็จการ ยังเป็นเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่ากลุ่มนี้จะทำผิดทำถูกอะไรก็ตามเขาก็ไม่อายแล้วกลุ่มนี้เตรียมการจัดการเพราะฉะนั้นเราต้องต่อต้านอย่างเต็มที่ แนวรบอันหนึ่งก็คือเป็นเครื่องมือเขาคือแนวรบด้านทหาร สุเทพก็เหลืออย่างเดียวว่าอำมาตย์ อยากจะให้ทหารยึดอำนาจรัฐประหาร กรณีที่จัดตั้งบังเกอร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเจ็ดสิบแห่งนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแห่ง ถือว่าไม่เคยมีมาก่อนนะครับขณะนี้ คล้ายๆกับเหมือนกับจะยึดอำนาจแล้วนะครับ ออกแถลงการก็ยึดได้เลยเพราะทหารมีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแห่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราประมาทไม่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ แล้วแนวรบที่เขาเหลือและก็มีพลังมากพอสมควรคือแนวรบด้านสื่อกระแสหลัก ขณะนี้ม็อบสุเทพเหลือ สองสามพันคนแต่ว่าสื่อกระแสหลักค่อนข้างที่ขยายผลมาก เหมือนม็อบใหญ่โตโมโหลานเหมือนหลายหมื่นคนนะครับยังเหลือสื่อเหล่านี้นะครับขยายผลช่วยเขานะครับ แล้วก็มีการโหมประโคมข่าวกันตลอดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ แนวรบ ซึ่งเขาบอกว่าแบ็คที่อาจารย์จะเราแบ็คนะครับ วันนี้นี่สิ่งต่างๆที่ประชาชนได้มีการเคลื่อนไหวต่างประเทศเคลื่อนไหวและแนวทางที่ถูกต้องทำให้แบ็คเขาเองนะครับซึ่งแบ็คคนนี้นี่นะครับกลุ่มนี้นี่ยิ่งใหญ่มาตลอด เป็นแบ็คที่มีอำนาจที่มากที่สุดในสังคมไทย นะครับ ขณะนี้ก็เดินไม่ได้แล้วนะครับเดินทางต่อสู้กับมหา ประชาชนไม่ได้และพวกเราประชาชนส่วนใหญ่นี่ต้องสู้ กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นนี่ก็โดยสรุปก็คือ ขณะนี้นะครับเรายังเป็นต่อ เป็นต่ออย่างมาก หลายคนก็สงสารนายกหลายคนก็เอาใจช่วยฝ่ายรัฐบาลประชาธิปไตยหลายคนก็เอาใจช่วยว่าอยากให้มีประชาธิปไตยเราแค่รักษาประชาธิปไตยเมื่อได้ประชาธิปไตยแล้วนี่รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็มาเองเพราะฉะนั้นนี่กระบวนการที่ได้มเกตมามาตราเกตนายกมาตราเกตนายกคนกลางอะไรก็ตีก็เป็นสิ่งที่ขณะนี้เขาพูดมากเขายิ่งทำลายต่อตัวเขานะครับก็ขอเชิญชวนไปแสดงพลังนะครับ วันพรุ่งนี้ วันเสาร์ที่แปดนะครับไปที่ลำปางลำพูนและสุดท้ายเวทีเชียงใหม่ครับขอขอบคุณมากครับ
ขอขออนุญาตเพิ่มเติมนิดหน่อยพอดีเหลือสักสองสามนาทีนะฮะก็คือว่า ในประเด็นของ ประยุทธ์นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทโอชา มีคลิปอยู่ สามสิบหกวินาทีเปิดทันไหมคะ ที่พูดเรื่อง บังเกอร์ คือนายกเราอ่ะ พูดเป็นภาษาที่นุ่มนวลมากบอกมันดูขึงขังนะ เพราะฉะนั้นนะไม่ทราบคนเปิดยังอยู่ไหม อ่า ก็
ก็ปรับพยายามปรับอยู่นะ ปรับติดดอกไม้ เอาผ้าม่านสีชมพูไหม เอาสีอะไรดีอะ กำลังให้ทำอยู่ให้ทำอยู่เดี๋ยวก็ขยับให้มันให้มันแต่อย่างที่ผมบอกไงว่าเส้นทางต่างมันวางไว้ด้วยด้วยเหตุผลและความเป็นไม่ใช่วางเพื่อจะไปป้องกันอะไรใครไม่ใช่มันมีที่หมายอยู่ที่ไหนบ้างพอมีที่หมายมาเสร็จแล้วมันก็ต้องวางโซนนิ่งให้ได้วาง ควบคุม ฮะ ก็ทุกฝ่ายกลับบ้านหมดไงทุกคน
ก็ มันเกินไป ไม่ต้องเอาผ้าม่านสีชมพูไปติดบังเกอร์หรอก นายกพูดสุภาพว่า ลดให้มันดู อย่าให้มันดูความจริงความหมายก็คือว่า ความจริงอ่ะไปเที่ยวตั้งบังเกอร์เนี่ยมันแสดงว่าประเทศนี้กำลังรบกัน เหมือนอย่างเราไปภาคใต้สามจังหวัดเนี่ยเข้าไปบางพื้นที่เราเห็นบังเกอร์เราจะได้กลิ่นของสงครามและการสู้รบ และทางเนี้ยมันคือทำลายบรรยากาศการท่องเที่ยว และมันเป็นการโชว์ในสิ่งที่มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เพราะฉะนั้นจึงอยากฝากไปยังประยุทธ์จันทร์โอชาว่า คือ คล้ายๆทำให้นายกกลายเป็นตัวตลก ที่มาขอให้ทหาร แล้วก็เลยมีทหารบางที่เขาเลยเอาต้นกระถางต้นไม้มาวางวางนะกระถางดอกไม้มาวางคือความจริงนะเขาพูดภาษาการทูต พูดภาษาคนดีๆความหมายก็คือคุณทำให้ประเทศนี้โดยเฉพาะกรุงเทพกลายเป็นบรรยากาศสนามรบนั้นมันไม่ถูกต้อง และถามว่า คุณจะมารอรบกับใคร ในความหมายของคุณ คุณบอกคุณไม่ได้เข้าข้างกปปส เราก็ไม่ได้ว่าอะไร เราก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่แปลว่า คุณก็ไม่ได้รบกับกปปส แล้วคุณรอรบกับใคร เออ คุณรอรบกับใคร เราถามให้ดีใครจะไปรบกับคุณ แล้วเมื่อไม่มีใครไปรบกับคุณแล้วคุณจะเป็นตั้งบังเกอร์ไว้ให้มันเป็น สิ่งที่ทำลายกรุงเทพเนี่ยคุณทำทำไม นี่เป็นสิ่งที่พูดกัน ตรงไปตรงมา แล้วคุณไปตั้งทำไมคุณนึกว่าเสื้อแดงจะไปรบกับคุณเหรอ ขอโทษ พอตีกลอง ตีกลองกันสักหน่อยไม่กี่ทีเท่านั้นเนี่ยบังเกอร์ขึ้นพรึบเลย นี่ขนาดกลองหย่อนหย่อนกลองไม่เคยตึงนะ <laughs> ก็มีคนพูดเล่นกันแต่ว่า ต้องบอกให้รู้ว่าขณะนี้สถานการณ์ประเทศไทย ท่านรู้หรือเปล่าว่าสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมาก ความเชื่อมั่นต่างๆนี่ต่ำ ในระดับร้อยกว่าเดือนร้อยกว่าเดือนนี่มันเกือบสิบปีนะ คนไม่กล้าใช้จ่าย แล้วภาวะเลวร้ายของการลงทุนทุกอย่างลงหมด แล้วท่านยังมาเที่ยวตั้งบังเกอร์เต็มประเทศมันนึกว่าเท่หรืออย่างไร ไม่ว่าท่านจะเอาผ้าสีชมพูมาผูกจริงๆก็ตาม อาจจะทำให้คนหัวเราะหน่อยแต่ว่ามันก็ยังบ้าทั้งประเทศอยู่นั่นแหละเพราะว่า มันไม่มีเหตุผล ตั้งบังเกอร์ตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุด ก็คุณพูดชัดๆนะ ว่าคุณไม่ได้เข้าข้างกปปสก็มันแปลว่าคุณไม่รบกับกปปสแน่นอน เพราะนั้นไอ้ที่คุณตั้งสมมติฐานเนี่ยคุณคิดว่าคนเสื้อแดง มีกองกำลังอาวุธ แล้วจะมารบกับทหารไทยหรือเช่นนั้นใช่หรือเปล่า ไม่มีใครพูด มีแต่พวกคุณพูดกันเองนั่นนั่นแหละ เพราะเราพูดชัดๆฟังอีกทีนะ เรา จะไม่ทำอะไร ที่ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเป็นอันขาด เราคือ จุดยืนของเรา และเป้าหมายของเรา ก็เพื่อผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ เราเป็นตัวแทนขององค์กรต่อสู้ของประชาชน จะไม่ทำอะไรที่คนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยดังนั้นนี่คือตรรกะเหตุผล ของคนที่จะมากล่าวหาเราเรื่องแยกประเทศหรือสันติวิธีจึงต้องพูดอีกที ใช่สำหรับคนที่มีสมองและมีสติรับฟังแต่คนที่ไม่มีสมองไม่มีสติเป็นคนบ้ามันฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องปล่อยไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ การแถลงข่าวของนปชวันนี้ก็จบแค่นี้ครับแล้ว เสาร์อาทิตย์เราอยู่ภาคเหนือพบอีกกันอีกทีวันจันทร์นะครับแล้วก็ติดตามถลกหนังเทือกต่อครับสวัสดีครับ